หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อทองแดงเถื่อน ที่วันนี้ผมชวนดูชวนพิจารณา พระที่ไม่ได้ตะไบด้านข้าง คือหลายคนดูหลวงปู่ทวด เน้นรายละเอียด เน้นองค์ประกอบครบตามตำรา แต่เบื้องต้นอย่างนี้ครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด เรารู้เราทราบอยู่แล้วว่าสร้างที่วัดคอกหมู มีการแต่งพิมพ์ มีการชุบน้ำมัน แล้วก็ส่ง ขึ้นรถไฟไปปลุกเสกที่วัดช้างให้ คือเบื้องต้นเราทราบเรามีข้อมูลแบบนั้นกันมาเก่าก่อน เพียงแต่เบื้องต้นผมชวนดูพระองค์นี้ที่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงเถื่อนที่ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ พบทองแดงระดับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คือเบื้องต้น การพิจารณา พระหล่อเนื้อทองแดงเปอร์เซ็นต์แบบนี้ มันก็แตกต่าง มันก็พิเศษระดับหนึ่งที่เราไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆ ส่วนจะทันจะแท้หรือไม่ อันนี้ก็อยู่ที่วิธีคิดวิธีพิจารณาของท่านครับ เพียงแต่สำหรับผมสำหรับคนที่เคยทำทองเหลืองเคยหล่อหุ่นเทียนมาก่อนเนี่ย ผมก็มองว่า พระแบบนี้เป็นพระที่หล่อได้ดี คือเรื่องของตะเข็บข้าง เรื่องของรอยประกบแม่พิมพ์อะไรแบบนั้น ค่อนข้างดีค่อนข้างสนิท ส่วนจะทันจะแท้หรือไม่ อันนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับ เพราะเบื้องต้นผมคิดอย่างนี้ครับ หลวงปู่ทวด พระนิรันตรายที่เรารู้จักที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนี่ยสำหรับผมเองการจะแขวนบูชาเนี่ย ผมเองไม่ได้เคอะไม่ได้เขินเลยครับศรัทธาหลวงปู่ท่านอาราธนาบูชาขึ้นคอ หาพระที่เราคิดว่าเราชอบ เราศรัทธาบูชาอาราธนานึกถึงท่านเลยครับ สำหรับการที่หลายๆคนมุ่งเน้นตำหนิจุดตาย มุ่งเน้นแต่คำบอกเล่าอย่างเดียวเนี่ย ผมเองมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ อย่างที่ผมว่าพระหล่อเนื้อทองแดง ก็ไม่ได้พบเห็นกันเยอะแยะมากมายอะไร ส่วนใครที่เน้นเรื่องของรอยตะไบแบบนั้นก็ว่ากันไปเลยครับ จริงๆแล้วถามว่าพระองค์นี้ไปเก็บรอยตะไบ ทำให้เหมือนทำให้เนียนยากไหม ไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแต่ผมมองว่าเขาหล่อได้ดี เขาไม่ต้องเก็บรอยด้านข้าง เก็บรอยประกบอะไรแบบนั้น มันก็สวยงามดีอยู่แล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลการ ขยาย ดูการซูม ดูการส่องด้วยกล้องกำลังขยายสูง ที่เราจะเห็นรายละเอียด แต่เบื้องต้นขยายด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ เราเห็นผิวที่มีความเหี่ยวย่น เราเห็นผิวที่มีความไม่เรียบ เราเห็นถึงขั้นตอนการจุ่มทาดินนวลที่จะมีร่องรอยหลงเหลือให้เราเห็นแบบนี้ เบื้องต้นมันก็ดูดีอยู่แล้วครับ ผมเองชวนดูชวนพิจารณาด้วยข้อมูลหลายๆด้าน ทั้งผลการสแกนเนื้อโลหะ ทั้งภาพขยายแบบนี้ การส่องแบบนี้แล้วมีข้อมูลเรื่องผลการสแกนเนื้อโลหะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าพระเป็นเนื้อทองแดง คำถามคือท่านมีพระหล่อเนื้อทองแดงในมือมากน้อยแค่ไหน ท่านพบเห็นมากน้อยแค่ไหน ในขณะที่ถ้าเป็นพระหล่อเนื้อทองเหลือง ต้นทุนต่ำๆ ทำได้ง่ายกว่าพบเห็นเยอะกว่า ส่วนใครแม่นพิมพ์ทรงอันนั้นว่ากันเลยครับ ท่านชอบแบบไหนท่านก็เก็บก็สะสมในแบบนั้น ผมแค่สะท้อนมุมมอง ผมแค่แสดงเรื่องของข้อมูล เรื่องของมุมมอง ในส่วนของผมที่มองว่าเราไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆ การที่เห็นผิวแบบนี้ มันคือธรรมชาติของพระหล่อเนื้อทองแดง ในขณะเดียวกันมีลักษณะของการจุ่มน้ำมันเพื่อรักษาผิวพระเพื่อถนอมผิวพระ เห็นไหมครับ เห็นรอยดำๆแบบนี้ ในขณะเดียวกันสิ่งที่ผมพยายามจะบอกคือธรรมชาติของโลหะที่ผ่านกาลเวลา ถ้าพระไม่ได้แช่ล้างผิวมาอะไรมาเนี่ยครับ เบื้องต้นเรื่องของสีเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้ คือความเข้มความอ่อน การกระจายตัวของออกไซด์ของสนิมที่ผิวพระ อย่างที่ผมพูดว่าโลหะทุกชนิดมีสนิมเกิดออกไซด์ได้ เพียงแต่ระยะเวลาหรือการเกิดของเขามันจะไม่เหมือนกัน มันจะแตกต่างกัน ผมฝากตรงนี้ไว้ให้ท่านเป็นข้อมูล ท่านจะถามใครก็ได้ ถามนักวิชาการ ถามคนที่มีความรู้ด้านโลหะวิทยา โลหะทุกชนิดมีสนิม มีออกไซด์เกิดขึ้น บางคนจะแย้งว่า เอ๊ะ ทองคำไม่เห็นมีสนิม จริงๆ โลหะมีสนิมทุกอย่างนะครับ เพียงแต่อย่างที่ผมเน้นว่าลักษณะการเกิดของเขาไม่เหมือนกัน เกิดง่ายเกิดยาก เนี่ยครับ เมื่อผมให้ดูด้านหลัง เราจะเห็นลักษณะของความไม่เรียบ มีรูพรุน มีโพรง อย่างที่ผมพูดว่าแบบนี้คือการหล่อแบบโบราณ มีการจุ่มทาดินนวล ไม่ใช่ดินวิทยาศาสตร์ที่จะละเอียด เห็นไหมครับ เราจะเห็นรูเห็นโพรง เห็นลักษณะเหมือนเม็ดแร่ หรือความไม่เรียบที่ผิวที่วันนี้ท่านต้องถามตัวเองแล้วครับว่า พระที่ท่านมีถ้าท่านเข้ากล้องขยายที่ขยายได้เหมือนเหมือนกันแบบนี้ ผิวพระของท่านเป็นอย่างไร แล้วพระที่เรียบตึงที่ผมพยายามจะชี้พยายามจะเน้นว่า มันต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านก็แค่พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองครับ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ